สวัสดีครับ หลังจากที่กองทุน เอส พี ดี อาร์ ได้ตัดสินใจลดการถือครองทองคำต่อเนื่องเป็นวันที่สี่ไปอีก สองจุดสามแปด ตัน ล่าสุดเหลือเพียง หกร้อยแปดสิบเจ็ดจุดสามหนึ่ง ตัน จากตัวเลขยอดขายบ้านมือสองนะครับที่ประกาศของสหรัฐเนี่ยประกาศออกมาปรับตัวสูงพุ่งขึ้นจากเดิมเนี่ย ห้าล้านสามแสนห้าหมื่น หลังเป็น ห้าล้านสี่แสนเก้าหมื่น หลังเนี่ยตรงนี้เนี่ยส่งผลให้ตัวดอลลาร์แข็งค่า และเป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญนะครับที่กดดันให้ราคาทองคำเนี่ยปรับตัวย่อลงมานะครับ ปัจจัยวันสำคัญวันนี้ให้พิจารณาตัวเลขจำนวนคนว่างงานที่ขอรับสวัสดิการประมาณช่วงทุ่มครึ่งที่ยังคงมองว่าน่าจะสะท้อนภาพแรงงานของสหรัฐที่มีภาคแรงงานที่ดีขึ้น ซึ่งตรงนี้จะส่งผลให้ดอลลาร์ยังนั่นที่จะมีโอกาสแข็งค่าสังเกตได้จากเงินบาทบ้านเราเนี่ยตอนนี้เนี่ยพุ่งเป็น สามสิบสี่จุดเจ็ดศูนย์สี่ แล้วนะครับ วันนี้จึงมองว่าให้รอซื้อที่แนวรับสำคัญก็คือช่วงประมาณ หนึ่งพันแปดสิบห้าถึงหนึ่งพันเก้าสิบ แล้วก็ทำกำไรที่ช่วง หนึ่งพันหนึ่งร้อย เหรียญต่อออน โดยที่จุดคัทลอสอยู่ที่ช่วง หนึ่งพันเจ็ดสิบเก้า ครับ ขอให้โชคดีในการลงทุน เจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ